สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Taew Colorful ที่ดินสวยนครนายก by แต้วค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแต้วพามาชมที่ดินค่ะ ซึ่งด้านหน้าแปลงที่ดินนะคะ ติดกับแม่น้ำจังหวัดนครนายกค่ะทุกคน ด้านหน้าติดกับแม่น้ำนะคะ กว้างประมาณ 50 เมตรเลยค่ะ พื้นที่ทั้งหมดนะคะ1ไร่2งาน 45 ตารางวาค่ะ เป็นโฉนดคุดแดงค่ะ เจ้าของขายในราคา7,900,000 บาทค่ะ ไปเลยค่ะ เราไปชมรายละเอียดของแปลงที่ดินกันเลยค่ะ รูปแปลงที่ดินแปลงนี้สวยค่ะทุกคนเป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ ติดกับถนนสาธารณะทั้งสองด้านค่ะ ถนนก็มีความกว้างมากๆเลยค่ะ มีความกว้างประมาณ 8 เมตรเลยนะคะทุกคน เข้ามาจากถนนเส้นหลักนะคะ หมายเลข 3049 เข้ามาเพียงแค่ 950 เมตรเท่านั้นค่ะ แต่ช่วงแรกที่เข้ามาจากถนนหมายเลข 3049 ประมาณ 300-400 เมตร ความกว้างของถนนจะประมาณ 6 เมตรค่ะ แต่ว่าเป็นถนนคอนกรีตเข้ามาจนถึงหน้าแปลงเลยนะคะ จากถนนหลักค่ะ แปลงที่ดินพร้อมใช้งานทุกอย่างค่ะทุกคน ถมแล้วปรับพื้นที่แล้วนะคะ แต่ว่าเจ้าของใหม่จะมาปรับพื้นที่เพิ่มเติมอีกก็ได้ค่ะ น้ำไฟพร้อมค่ะ เป็นแหล่งชุมชนใกล้กับคาเฟ่ร้านอาหารบ้านพักพูลวิลล่าหลายแห่งเลยค่ะ รูปแปลงก็สวยมากๆเลยค่ะ เหมาะทำบ้านพักผ่อนบ้านพักตากอากาศ หรือว่าบ้านอยู่อาศัยจริงก็ได้เลยค่ะทุกคน รูปแปลงที่ดินสวยค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม ติดกับถนนสาธารณะทั้งสองด้าน ความกว้างของแปลงที่ดินด้านหน้าที่ติดกับถนนนะคะ และติดกับแม่น้ำนครนายก มีความกว้างประมาณ 65 เมตรค่ะ ด้านข้างลึก 53 เมตร และด้านหลังนะคะ มีความกว้าง 57 เมตรค่ะ พื้นที่สวยค่ะทุกคน ด้านหน้าเป็นแม่น้ำนครนายกค่ะ วิวเขาก็ล้อมรอบเลยนะคะ เหมาะทำบ้านสวนบ้านพักผ่อนค่ะ บ้านพักตากอากาศบ้านพูลวิลล่าได้เลยค่ะ เราปลูกบ้านทำบ้าน2ชั้นนะคะ สูงขึ้นมาสามารถมองเห็นวิวเขาได้ล้อมรอบเลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนัดแต้วเข้าชมได้เลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ค่ะ1ไร่2งาน 45 ตารางวา เจ้าของขายยกแปลง 7,900,000 บาทค่ะ ราคานี้พร้อมออกทุกค่าใช้จ่ายค่าโอนค่าภาษีนะคะ ด้านหน้าติดกับถนนสาธารณะและยังมีแม่น้ำด้วยค่ะทุกคน วิวดีอากาศดีมากๆเลยค่ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่งชุมชนเลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ ใจกลางเมืองของตำบลสาริกาเลยค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้ พื้นที่บริเวณรอบๆก็มีบ้านพัก บ้านพักตากอากาศ บ้านพักผ่อน บ้านพูลวิลล่า รวมทั้งคาเฟ่และแหล่งท่องเที่ยวมากมายหลายจุดเลยค่ะ หน้าแปลงที่ดินหันไปทางแม่น้ำนครนายกค่ะ และหน้าแปลงที่ดินนะคะ หันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ระดับน้ำทะเลของที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ 17.5 เมตรค่ะ ที่ดินแปลงนี้สวยมากๆเลยค่ะทุกคน ลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดแต้วเข้าชมได้เลยนะคะ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกมากๆค่ะ เข้าจากถนนหมายเลข 3049 เพียงแค่ 950 เมตรเท่านั้นค่ะ ห่างจากตัวเมืองโรงพยาบาลนครนายก 18 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากเขื่อนขุนด่าน 12 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากน้ำตกสาริกา 7 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากรังสิตฟิวเจอร์ 94 กิโลเมตรค่ะ เดินทางจากกรุงเทพก็ใช้เวลาไม่นานเลยนะคะ สนใจนัดแต้วเข้าชมได้เลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับที่ดินแปลงนี้ค่ะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะคะ ใกล้กับแหล่งชุมชน ใกล้กับคาเฟ่แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายกนะคะตำบลสาริกามากๆเลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนัดแต้วเข้าชมได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0847793287 ค่ะ1ไร่2งาน 45 ตารางวาค่ะ ด้านหน้าติดกับแม่น้ำนครนายกวิวสวยๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมองเห็นวิวเขาด้วยค่ะ สนใจนัดแต้วเข้าชมได้เลยสำหรับคลิปนี้แต้วไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตามช่องของแต้วไว้ด้วยค่ะ Taew Colorful ที่ดินสวยนครนายก by แต้วค่ะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ